สวัสดีครับ ชื่อเศรษฐาครับ อายุก็ 40 ขึ้นแล้ว เป็นพนักงานบริษัทเอกชนที่จังหวัดระยองครับทำตาบนมา น่าจะเกือบปีละ ก่อนน่าจะตาบนก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรง เลยปรึกษาหมอชัดก็จะแนะนำว่าให้ทำตาบนครับเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรง รวมไปถึงทำให้ตาเราดูอายุลดลงด้วย จากที่ทำไปแล้วผลลัพธ์ก็คือเรารู้สึกว่าเราพอใจกับตรงนั้น แล้วก็มีคนทักว่าทำอะไรมาดูเปลี่ยนจริง ๆ แล้วก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกซื้อหรือทำอะไรสักอย่างนึงครับก็ต้องเปรียบเทียบนะครับที่ Energy Plastic Surgery เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ตัดสินใจนะครับเพราะว่าคุณหมอชัดเนี่ยมีประสบการณ์ แล้วก็ใช้เทคนิคในการทำศัลยกรรมที่เราเชื่อว่าทำไปแล้วเนี่ยน่าจะอยู่กับเราไปนานๆนะครับรวมไปถึงความเป็นมิตรของบุคลากรที่นี่ด้วยครับทำให้เรามั่นใจว่าจะทำออกมาแล้วเนี่ยเราดูดีขึ้นนะครับรวมไปถึงสถานที่ของที่นี่นะครับเทียบเท่ากับโรงพยาบาลนะครับเราก็เลยมั่นใจครับว่าถ้าเดินออกจากที่นี่ไปแล้วเนี่ยรับรองว่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นก็อย่างที่บอกครับตาบนทำให้มันดูเหมือนเป็นตาสองชั้นมากขึ้นนะครับรวมไปถึงทำให้เราดูอ่อนเยาว์ตรงนี้ก็เลยทำให้หลายๆ คนที่ไม่เคยเจอเรามาสักระยะหนึ่งเนี่ยครับก็จะเห็นความต่างที่เปลี่ยนไปเขาก็เลยทักเรามากขึ้น ก็ถ้าใครสนใจทำศัลยกรรมนะครับสมัยนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเรื่องธรรมดากันแล้วนะครับแต่ว่าสำคัญเลยสถาบันทำศัลยกรรมก็มีมากมายนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะตัดสินใจทำก็ควรจะศึกษาให้ดีนะครับ Energy Plastic Surgery นะครับก็เป็นสถาบันหนึ่งที่ผมมั่นใจนะครับแล้วก็เชื่อว่าถ้าใครหลายๆ คนมีโอกาสได้เข้ามาปรึกษากับคุณหมอชัดนะครับก็เชื่อว่าน่าจะตัดสินใจที่นี่ได้ไม่ยาก Energy Plastic Surgery Clinic